วันนี้เรามีพนักงานตัดหญ้าจ้า ตัดซะเรียบเลย กลับมาจากเมืองไทย โอ้ย พี่น้อง แต่มันหกไวคักอีหลี แป๊บเดียวยาวแหม มึง ตัดเรียบเลยจ้า เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งก็ยาวอีกแล้วนะ อีกอาทิตย์เดียวก็ยาวอีก ยาวไวไว ดูนางงาม Come Come ลูก Come ดูนางงาม Come มาดิ นางไม่มีหญ้าแล้วไง ถ้ามีหญ้านางจะเข้าไป <laughs> อันนี้บ่มีหญ้า เข้าบ่ได้เลย Come <laughs> พนักงานตัดหญ้า <laughs> พนักงานตัดหญ้าแฮปปี้มาน ตัดหญ้ายังแฮปปี้นะพี่น้องเบิ่ง ดื้อ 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 โอ้ย ตัดเรียบเลย สวัสดีครับ สวัสดี เข้ามาเส โอ้ย ตัดเสื้อดูสะระแหน่พี่น้อง เบิ่ง สะระแหน่อยู่ในป่าหญ้า ยังงามเลยนะ ออกดอกแล้วเนี่ย ปลูกนางไว้จังได๋ นางก็อยู่ ป๊าด ตัดเรียบเลย มาดู มาดูฟักทองพี่สุ นี่สองลูก นู่นอีกลูกใหญ่ นู่นอีกลูกหนึ่ง ตัดหญ้าออกให้นางไง ดูดิ ต้นหอมจะยาวไปถึงไหน ผักชีแต่ตูนพี่น้อง จะเก็บวันนี้แหละ จะเก็บนางวันนี้แหละ พอดี ตัดเรียบเลยจ้า วันนี้ตัดหญ้าจ้า มันทำความสะอาดบ้านได้พี่น้อง ไป จะเข้าบ้านกัน อากาศดีดีจ้า บรรยากาศดีๆ มาฝาก เอาผ้ามาตากข้างนอกพี่น้อง